ดิว อริสราบอกข่าวดีต้อนรับวันแม่และวันเกิดน้องไซลาสกำลังจะมีเบบีคนที่สอง นักแสดงสาวคนสวยดิว อริสราภรรยาสุดที่รักของเซบาสเตียนลีนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รวยระดับมหาเศรษฐี ถือฤกษ์ดีในวันแม่แห่งชาติและเป็นวันเกิดครบรอบสองขวบของลูกชายน้องไซลาสกับการประกาศข่าวดีว่าเธอกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองโดยเธอได้ทำสตอรี่ไว้อย่างน่ารักมากๆพร้อมกับเขียนแคปชั่นเป็นการอวยพรวันเกิดลูกชายและบอกว่าหนุ่มน้อยจะมีเพื่อนเล่นแล้วจะไม่เหงาอีกต่อไป เพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับหลายคนนั้นเห็นสตอรี่และได้อ่านข้อความแล้วต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็ร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวหลีที่กำลังจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ ต่อไปนี้น้องไซลาสก็จะไม่เหงาแล้วล่ะค่ะ จะมีน้องมาเล่นด้วยแล้ว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ